สวัสดีครับ วันนี้บริษัทวัฒนาสุขมีอีกหนึ่งกลุ่มผลิตภัณฑ์มานำเสนอนะครับ นั่นคือกลุ่มเครื่องยนต์อเนกประสงค์ นะครับ ในกลุ่มเครื่องยนต์อเนกประสงค์เนี่ยก็จะมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกก็คือประเภทเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ก็จะเป็นเครื่องสีแดงๆแบบนี้ครับ มาในนาม SAKURA นะครับ จะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ประเภทที่ สอง เป็นประเภทเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม มาในนามของแบรนด์ TAKARA นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวสเปคเป็นยังไงความแรงเท่าไหร่ มาดูในส่วนของตัวแรกกันนะครับ มาในนามยี่ห้อ SAKURA นะครับ ชื่อรุ่นว่าแก๊สโซฮอลหกจุดห้า แรงม้า ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินประเภท สี่ จังหวะนะครับ กระบอกสูบจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ซีซี ถังน้ำมันเชื้อเพลิงจะอยู่ที่ สามจุดหก ลิตรนะครับ มาในสีขาวแดงสีสันสดใส ดูในส่วนของรุ่นต่อไปนะครับ มาในนามยี่ห้อ SAKURA นะครับ ชื่อรุ่นว่าแก๊สโซฮอลเจ็ดจุดห้า แรงม้า เป็นเครื่องยนต์เบนซินประเภท สี่ จังหวะนะครับผม กระบอกสูบจะอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า ซีซี ถังน้ำมันเชื้อเพลิงบรรจุอยู่ที่ สี่จุดแปด ลิตร มาในสีขาวแดงสีสันสดใสสวยงามเหมือนกันครับ ครับผมมาดูในส่วนของการใช้งานเครื่องครับ ตอนนี้ผม test เครื่องกับท่อพญานาคขนาด หก นิ้วความยาว สิบสอง ฟุตนะครับ ผมใช้เครื่อง test เป็นเครื่อง เจ็ดจุดห้า แรงม้ายี่ห้อ SAKURA ตัวนี้นะครับผม ในการใช้งานครั้งแรกนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือหนึ่งละน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องใช้น้ำมันเครื่องสี่จังหวะนะครับ ผมยี่ห้ออะไรก็ได้เติมณจุดนี้นะครับ จะมีเข็มวัดระดับบอกอยู่ที่ปลายฝานะครับผม ในส่วนที่สองก็เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เติมน้ำมันแก๊สโซฮอลเก้าหนึ่งเก้าห้า ตรงนี้ได้เลยนะครับผม พอเติมเสร็จนะครับ ให้ทำการ ปิดโช้คนะครับ ปิดโช้ค นะครับ แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์แล้วก็ดึงสตาร์ทได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบเครื่องแรงๆ ต้องตัวนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล เจ็ด แรงม้านะครับ มาในนามของแบรนด์ TAKARA นะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะประเภทสูบเอียง กระบอกสูบอยู่ที่ สองร้อยแปด ซีซี ถังน้ำมันเชื้อเพลิงบรรจุอยู่ที่ สี่ ลิตร มาในสีส้มสวยสดใส ครับผมเรามาดูในส่วนของการ test เครื่องยนต์ดีเซลยี่ห้อ TAKARA เจ็ด แรงม้าตัวนี้นะครับ ผม test กับเจ้าท่อพญานาคตัวเดิมนะครับ ความยาว สิบสอง ฟุตนะครับ ตัวนี้ขั้นแรกให้ทำการเติมน้ำมันหล่อลื่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ น้ำมันหล่อลื่นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เติมให้เต็มตาม สัดส่วนที่กำหนดครับ ต่อไปก็น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เติมที่ถังให้เรียบร้อย ในขั้นตอนการสตาร์ทนะครับ ขั้นแรกให้ทำการหมุนคันเร่งขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ ตั้งคันเร่งขึ้นมาหน่อยหนึ่งล็อกให้เรียบร้อย จากนั้นให้ทำการกดวาล์วนะครับ กดวาล์วตัวสีแดงตรงนี้ครับ กดลงไปนะครับผม แล้วก็ใช้มือดึงรางสตาร์ทในท่าที่ถนัดที่สุดนะครับ ดึง สุดท้ายนะครับ หากมองหาเครื่องยนต์อเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซล ต้อง TAKARA และ SAKURA เท่านั้น สามารถหาซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศ